ความดันช่วงบนเท่ากับ 94
บางทีคุณแม่อาจจะแบบไม่รู้ว่าความดันตัวนี้สูงไปหรือว่าต่ำไปหรือว่ายังไงปกติ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเครื่องวัดความดัน BP SURE Digital อันนี้นะคะตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้เขาจะแตกต่างจากรุ่นอื่นยังไงนะคะ ก็คือตัวนี้เขาจะ พูดได้ บอกเราได้ว่า ความดันเราดีหรือไม่ดีนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเขาใส่ ถ่านสีก้อนหรือว่าใครจะแบบชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นะคะ มันเหมาะมากรุ่นนี้มันเหมาะสำหรับ คนเฒ่าคนแก่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของเรานะคะ ที่แบบว่าอาจจะสายตาไม่ค่อยดี แต่ว่าเจ้าตัวนี้วัดเสร็จมันก็จะบอกเลยว่าเหมือนเรามีแบบอสม.มาตรวจที่บ้าน หรือว่ามีลูกหลานตรวจให้ที่บ้านแล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายว่าตอนนี้นะเราแบบความดันดีนะ ความดันปกตินะ แบบนี้เลย อย่างคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่แก่แล้วเขาอาจจะไม่รู้ว่าค่าความดันมันสูงเท่าไหร่ แล้วก็ต่ำนี่คือเท่าไหร่ คือบางคนเขาไม่รู้เนาะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะประมวลผลแล้วมันก็จะแบบ ประมวลบอกให้เราเลยว่าตอนนี้ความดันเราสูงนะ ความดันเราแบบ ต่ำลงนะ แบบตัวนี้นะเขาหน้าจอแบบ หน้าจอใหญ่มาก กว้างมาก แล้วก็เหมือนแบบตัวเลขเห็นแบบชัดมาก ไม่ต้องตัวเลขเล็กๆ อันนี้ตัวเลขเขาใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาลอง ใส่ถ่านดูนะคะ ถ้าเราซื้อของเขานะ เขาจะแถมถ่านให้เรา4ก้อนไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ถ่านนะ แต่ถ้าบางทีแบบเราไม่ใช้ถ่านก็ได้ เราจะชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นะคะ
ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ
เห็นไหม ใส่ถ่านปุ๊บ มันก็พูดปั๊บ นี่ อันนี้เราเปิดนะเราใส่
กรุณานั่งในท่าที่ผ่อนคลาย เรากำลังเริ่มทำการวัดค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้เสียบอันนี้เลย อันนี้เราก็เสียบสายนี้เข้าไปนะ เขาแบบว่าเป็น ก็ใส่เข้าไปเลยครับ โอ้โห ใส่ง่ายมาก ใส่เองก็ได้ ใส่ง่ายมาก ใส่จึ๊บ นี่ ใส่ง่ายมาก แขนน้อยแขนใหญ่ใส่ได้หมดนะเนี่ย
กรุณานั่งในท่าที่ผ่อนคลาย เรากำลังเริ่มทำการวัดค่ะ ความดันช่วงบนเท่ากับ 94 ความดันช่วงล่างเท่ากับ 61 อัตราการเต้นของหัวใจเท่ากับ 80 ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ค่าความดันของคุณมีค่าดังนี้ ปกติ
น่า เห็นไหม เครื่องนี้เขาดีจริงๆ เราจะดูย้อนหลังก็ได้นะ ประวัติวัดย้อนหลังก็กดตรงนี้เนาะ ไปกลับไปกลับนี่เนาะ
ผู้ใช้ที่หน่วยความ ผู้ใช้ที่หน่วยความจำ 1 ความดันช่วงบน
นะ อันนี้เคยวัดของคนอื่นมานะ
ผู้ใช้ที่หน่วยความจำ0ความดันช่วงบนเท่ากับ90 ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง
พอเรา ถ้าเราใช้เสร็จเราก็ปิดเนาะ
สวัสดีค่ะ
น่าเห็นไหมทุกคน เครื่องนี้เขาดีแบบนี้นี่เอง คือเขาแบบ พูดได้อะค่ะ เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย เครื่องนี้ตุ๊ตุก็ซื้อมาให้คุณแม่นะคะ เพราะว่าบางทีคุณแม่อาจจะแบบไม่รู้ว่าความดันตัวนี้สูงไปหรือว่าต่ำไปหรือว่ายังไงปกติหรือไม่ปกตินะ เครื่องนี้เขาจะประมวลผลให้เลยว่าความดันของคุณเนี่ยปกติหรือไม่ปกติ โอ้โห ยี่ห้อนี้ดีจริงๆเลยนะคะ เป็น BP SURE นะคะ หรือว่าเราจะชาร์จแบตก็ได้นะคะทุกคน อันนี้เขาก็จะมีรูชาร์จให้นะ รูชาร์จ ถ้าเราไม่ใส่แบต ถ้าเราไม่ใส่ฐานเนาะ เราก็ชาร์จแบตได้ ตุ๊ตู่ก็ขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ก็ราคานะคะ เดี๋ยวตุ๊ตู่จะบอกไว้นะคะ ก็จำไม่ได้แล้วนะคะ ก็หาซื้อได้ตามออนไลน์ Shopee Lazada ทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตุ๊ตู่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุ๊ตู่ด้วยนะคะ ว่าคราวหน้าตุ๊ตู่จะมารีวิวอะไรนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนอย่าลืมกด subscribe เปื่อนๆเจ้าจะไปลืมกด subscribe ให้ช่องตุ๊ตู่ด้วยนะเจ้า กดกันนักๆเลยนะเจ้า กดตรงนี้เลยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า กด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 